โปรดทราบที่นี่สถานีสุไหงปาดี ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ สี่ ห้า หนึ่ง ต้นทางจากสถานีนครศรีธรรมราชปลายทางสถานีสุไหงโกลกซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดเช็คขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ